ดำเนินมาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้ว นักมวยทางด้านฝ่ายแดง ถือได้ว่าเป็นตัวแทนจากภาคใต้น้ำหนักชั่งได้เมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เก่งสิงห์นครกุย ส่วนนักมวยทางด้านน้ำเงินเป็นตัวแทนจากภาคเหนือ น้ำหนักชั่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เท่ากัน เกรียงไกร สวรพินขอเชิญนักมวยทั้งคู่ขึ้นสู่เวทีได้ณบัดนี้ ท่านผู้มีเกียรติครับ เนื่องจากเก่งสิงห์นครกุยนั้น เป็นเด็กจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และในวันนี้ ได้มีผู้ใหญ่จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เดินทางมาให้กำลังใจถึงขอบเวที ท่านคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ พระท่านนายสำเภาประจวบเหมาะ ส่วนทางด้านเกรียงไกร สวรพินนั้นเป็นเด็กจากจังหวัดนครสวรรค์ มีท่านผู้ใหญ่ที่เดินทางมาให้กำลังใจเช่นกัน ท่านคือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญกรุงเทพมหานครนายเสรีสุวรรณภานนท์ณ บัดนี้ขอเชิญชมการแข่งขันได้แล้วครับ
นับเป็นนิมิตหมายอันบรรเจิด เกิดเป็นปรากฏการณ์สถานยุทธจักรคนสู้คน เมื่อภาคเอกชน เข้ามามีบทบาทเสริมเอกลักษณ์มรดกทางวัฒนธรรม คือมวยไทย บริษัทสยามกลการอะไหล่จำกัด ผู้ผลิตแบตเตอรี่ ยี เอส รายแรกและรายเดียวในธุรกิจอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ ที่ได้รับการประกันคุณภาพมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันสอง โดยอดีตกรรมการผู้จัดการนายสิทธิศักดิ์เกษรวิบูลย์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ นายสุกลบัวทรัพย์ และผู้จัดการทั่วไป ยี เอส คุณภาวดีวิถาพร ได้เล็งเห็นคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรม นำเอกลักษณ์ไฟแรงตลอดทาง จัดมวยรอบพลังยักษ์ ยี เอส สถานโลก โปรโมเตอร์มหาชนแห่งโลกทรงชัยรัตนสุบรรณ เปิดตำนานความยิ่งใหญ่ นำแปดพระกาฬแห่งโลกศิลปะมวยไทย เข้าทำศึกให้เกรียงไกรเกริกสยาม อีสายยาวศักดิ์เด่นเมืองสุรินทร์ ยอดมวยเทวดาปราบศึกเล็กสิทธินรงค์ สายท่อนสูงเก่งสิงห์นครกุย แมงมุมดำขาวพงเล็กลูกสุรธรรม และนี่มีดีกรีเป็นแชมป์ราชดำเนินเกรียงไกรสวรพิน มหาการดำจากแคเมรูนเดนนี่บิล เหยินพิฆาตก้องปัตตภีสอสุมาลี ซามูไรทมินมินาโตะยามากิยิม มวยรอบนัดสนันปัตตภีพลังยักษ์ ยี เอส สถานโลก พลังยักษ์ ยี เอส ไฟแรงตลอดทาง แปดพลังยักษ์ ยี เอส ห้ำหันสุดเข้มข้น จากแปดหันเหลือสองกึกก้องสยามประเทศ และนี่คือคู่ชิงแชมป์พลังยักษ์ ยี เอส สถานโลก สายท่อนสูงจากกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์เก่งสิงห์นครกุย ตะลุยแชมป์ราชดำเนินเกรียงไกรสวรพิน และก็มาถึง วินาทีแห่งความระทึกใจความยิ่งใหญ่ที่จะจารึกเป็นตำนานแห่งมรดกไทย ที่จะประกาศศักยภาพสู่มรดกโลก เชิญชมได้ ณ บัดนี้
ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือเข็มขัด แชมป์พลังยักษ์ จี เอส สถานโลกนะครับ ซึ่งจะมอบให้กับผู้ชนะวันนี้ เงินสดอีกหนึ่งล้านบาทผู้ชนะนะครับส่วนผู้แพ้เงินสดสามอาห้าแสนบาท มวยรอบพลังยักษ์ จี เอส สถานโลก ดำเนินการแข่งขันมาถึงหกเดือนเต็มๆนะครับ โดยบริษัทสยาม กลการอะไหล่เป็นผู้สนับสนุน วันนี้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหลายๆท่านนะครับ มาชมการแข่งขัน โดยพระท่านนายสำเภาประจวบเหมาะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายพีรพลประจวบเหมาะกำนันตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีท่านสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญกรุงเทพมหานคร นำเลขาธิการสภาทนายความคุณเสรีสุวรรณภานนท์ นะครับวันนี้มาชมกันแน่นขนาดทีเดียว ขอขอบพระคุณแบตเตอรี่ จี เอส รายแรกและรายเดียวในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันสอง นะครับ ภายใต้สโลแกนการบริหารของแบตเตอรี่ จี เอส ว่า ลูก คุณภาพ นำหน้าลูกค้าต้องเป็นหนึ่ง
ครับท่านผู้ชมครับเรามาถึงมวยคู่สำคัญครับชิงชนะเลิศมวยรอบ จี เอส พลังยักษ์พลังยักษ์สถานโลกนะครับ สำหรับมวยคู่นี้แฟนๆก็คงจะใจจดใจจ่อครับเป็นมวยรุ่นยักษ์น้ำหนักระหว่างหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์นะครับกำหนดของการแข่งขันในรอบนี้ก็มีนักมวยต่างประเทศครับเช่นแดนนี่บิล รามอนเดกเกอร์เข้ามาในรอบนี้ต่อสู้กันมาถึงหกเดือนเต็มปรากฏว่านักมวยต่างประเทศตกรอบระเนระนาดกันไปก็มาเหลือเก่งสิงห์นครกุยครับมามืดขึ้นมาชิงชนะเลิศกับเกรียงไกร ส.วรพินซึ่งเป็น นักมวยที่ชนะรวดมาโดยตลอด สำหรับเก่งสิงห์นครกุยนั้นเป็นชาวกุยบุรีนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชกมาแปดสิบครั้งครับ ทาง คุณวันสาชูจิตครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ เสือดาวเกียรติทรงฤทธิ์และชาติพยัคฆ์เมืองชัยภูมิครับเป็นเทรนเนอร์ฟิตซ้อมอยู่กับค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ครับของคุณทรงฤทธิ์แทนทรัพย์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ส่วนในด้านเกรียงไกร ส.วรพินนั้นเป็นเด็กชาวอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับชกมาหกสิบสามครั้งนางวรพินรังศรีกุลพิพัฒน์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะเป็นหัวหน้าคณะหญิงนะครับ เจ สาม ส่วนเทรนเนอร์นั้นคือกิ่งศักดิ์ศักดิ์นรินทร์ คู่นี้หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เท่ากัน
ตัวนี้มาเริ่มแล้วนะครับของมวยคู่ชิงชนะเลิศพลังยักษ์ จี เอส แบตเตอรี่ ถือว่าสูงแล้วที่ทางเกรียงไกรนี่สูงกว่าคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตร ส่วนเก่งเพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับสูงกว่าถึงเจ็ดเซน ฉะนั้น เริ่มชกครั้งแรกในทางเก่งได้เพียงห้าสิบบาทนะครับตอนนี้ค่าตัวของเก่งก็ หนึ่งแสนสองหมื่น ค่าตัวแรกของเกรียงไกรในหนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้ค่าตัวของเกรียงไกรในประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่น อายุไล่เรียกกัน คือยี่สิบเก่งเกรียงไกรยี่สิบสองนะครับครั้งหลังของทางเก่งก็แพ้ลำน้ำมูลสสุมาลียกสี่คือแพ้แตก ส่วนเกรียงไกรก็มาชกชนะขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมไป ทีเดียวนะครับโดนช็อตไปทีเดียว
เกี่ยวลูกนี้นี่ถ้าเป็นยกท้ายๆนี่มีความหมายมีคะแนนครับ นี่ครับคู่มวยที่รอคอยคู่มวยที่ยิ่งใหญ่ในยุคนี้ครับแล้วก็เป็นคู่ชิงชนะเลิศ จี เอส ครับคู่ชนะเลิศครับหนึ่งล้านบาทครับ ถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนี้ส่วนรองชนะเลิศวันนี้ก็ห้าแสนบาทครับ หนึ่งกอเก่งครับกับสองกอเกรียงไกรแล้วก็สามกอครับหนึ่ง สอง สามครับมีสามกอครับของรัตนสุบรรณครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมวยที่สุดๆในยุคนี้ทั้งสามคนครับในเครือข่ายของศึกวันทรงชัย
วันนี้ทางลูกชายของทรงฤทธิ์แทนทรัพย์นะครับก็ได้นำรูปของพ่อมาเองเลยวันนี้นะครับมาชูอยู่ที่มุมแดงด้วย
ครับเพราะว่าเก่งนี่เป็นนักมวยที่คุณทรงฤทธิ์รักมากนะฮะก่อนที่จะเสียชีวิตนี่ทุ่มเทให้กับเก่งอย่างมากมายหวังว่าจะเป็นผู้ชนะเลิศมวยรอบนี้ให้ได้จนกระทั่งเสียชีวิตไปคุณจิตขาว
มาวันนี้มาดูว่าแจ็คจะฆ่ายักษ์หรือว่ายักษ์จะบดแจ็ค
ครับ ก็จะเป็น ตามความหวังของคุณทรงฤทธิ์ผู้ล่วงลับหรือเปล่าครับดูให้ดีนะครับวันนี้รูปของคุณทรงฤทธิ์นั้นทางฝ่ายแดงครับชูหลาไว้เลย
แล้ววันนี้ยังมีเข็มขัดด้วยนะครับเข็มขัดของ พลังยักษ์ จี เอส แบตเตอรี่นี่สวยงามมากเลยทีเดียวแล้ววันนี้กรรมการผู้ห้ามบนเวทีก็กรรมการเปาบุญจิ้นของลุมพินีคือกรรมการธีระนวงวราด้วยนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นกรรมการที่มีระดับในยุคนี้ของลุมพินีครับ มาอาวุธของทั้งคู่นี่ต้องระวังให้ดีครับมวยรุ่นใหญ่หนักๆแรงๆทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับซึ่งในยุคนี้สมัยนี้เมืองไทยของเรานี่หามวยใหญ่ๆแบบนี้นี่ดูยากเสียแล้วครับตอนนี้ต้องวิเคราะห์ต้องดูดีๆครับของมวยคู่นี้ซึ่งศิลปะมีครบ
เป็นภาพถ่ายของหัวหน้าคณะเก่านะครับคุณทรงฤทธิ์แทนทรัพย์ หัวหน้าคณะของเก่งสิงห์นครกุย วันนี้ก็ได้นำมาเชียร์เก่งสิงห์นครกุยถึงมุมทีเดียว เพื่อหวังเป็นแชมป์ มวยรอบพลังยักษ์ จี เอส สถานโลก จี เอส แบตเตอรี่รายแรกและรายเดียวในประเทศไทยนะครับที่ได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์มาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันสอง นะครับ อีกสักครู่ก็คงจะรู้ว่าเก่งสิงห์นครกุยกับเกรียงไกรสวรพินใครคือแชมป์มวยรอบพลังยักษ์ จี เอส สถานโลกนะครับ รางวัลเงินสดหนึ่งล้านบาททีเดียว
แม่วันนี้บรรยากาศภายในสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับโอ้โหคึกคักแบบเรียกว่า ผิดหน้าผิดตาไปเลยเพราะว่ามีทั้งสิงโตทั้งฝ่ายแดงเก่งด้วยแล้วก็ฝ่ายน้ำเงินคือเกรียงไกรก็สิงโตด้วยวันนี้ไม่รู้ว่าสิงโตจะตัวไหนนะครับที่จะกำชัยวันนี้ระหว่างเก่งกับทางเกรียงไกรแล้วก็วันนี้นะครับ ก็เป็นการที่เรียกว่าคืนกำไรสู่สังคม ของประเทศชาติของเราเลยนะครับก็คือ พลังยักษ์ จี เอส นะครับเพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ส่งออกทั่วประเทศแล้วก็ไปต่างประเทศด้วยนะครับ จี เอส นี่แล้วก็ผู้ชนะเลิศนะครับวันนี้ได้หนึ่งล้านบาทรองชนะเลิศนี่ได้ห้าแสนนะครับจากมหาศาลนี่จาก จี เอส เลยทีเดียว
ครับวันนี้เชียร์กันสนั่นลั่นเวทีแล้วครับ นอกจากสิงโตแล้วยังมีกองยาวนะคุณสมิงขาวกองยาวยังมาแถมท้ายให้อีกก็ดังสนั่นกันไปหมดแล้วครับ บนเวทีช่วงนี้ ไม่มีการถอยครับอยู่ต่อยกันใกล้ๆ เก่งต้องใช้ความเร็วเข้าช่วยเพราะว่าเกรียงไกรนั้นใหญ่ช้าอึดอัดกว่าครับ
ครับ ฮะ ครับ ก็ถึงแม้วันนี้ทางด้านเก่งนี่จะเล็กแต่ก็เล็กมีพิษครับอาวุธนี่ไม่ว่าจะเป็นแข้งซ้ายหมัดซ้ายเนี่ยหนักทั้งสิ้นครับ แล้ววันนี้ภายในเวทีมวยลุมพินีนี่คับแคบไปแบบเรียกว่าเห็นได้ชัดครับมาคนนี่แน่นไปหมดครับเพราะนานๆนี่จะเห็นว่าการจัดมวยแบบนี้ของโปรโมเตอร์ยอดนิยมทรงชัยรัตนสุบรรณครับจัดเอาเฉพาะสามคู่เอกๆครับซึ่งไปวางสองร้อยห้าสิบบาทได้หมดทุกคู่ครับไม่ว่าจะเป็นขาวผ่องเล็กปราบปรามเล็กหรือจะเป็นเก่งกับเกรียงไกรแถมมีฤทธิชัยกับดาวอุดรอีกสองร้อยห้าสิบบาทได้ทุกคู่ครับวันธรรมดานี่
วันนี้คนชนะเลิศนะครับหนึ่งล้านผู้แพ้นี่ห้าแสนบาท วันนี้เกรียงไกรนี่ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าปัญหาเรื่องน้ำหนักนี่คุมเยอะจะอ่อนล้าจะป้อแป้ปลายหรือเปล่าเก่งนี่อาจจะตัวเล็กกว่าแต่ว่าน้ำหนักสบายๆนะครับ ในการชกชิงชนะเลิศมวยรอบพลังยักษ์ จี เอส แบตเตอรี่วันนี้ หนึ่งล้านผู้ชนะผู้แพ้ห้าแสน ไม่รู้ว่าสิงโตตัวไหนนะครับ สิงโตของเก่งหรือว่าสิงโตของเกรียงไกร
ดูครับดูศิลปะการออกอาวุธครับแข้งต่อแข้งครับคุณให้มาผมก็ให้ตอบรวดเร็วทันใจครับถึงแม้จะเป็นมวยใหญ่ต่อยแล้วนี่แม่ผมคิดว่าแฟนๆที่ติดตามมวยคู่นี้แล้วไม่ผิดหวังครับสมกับชิงชนะเลิศมวยรอบ จี เอส ครับหนึ่งล้านบาทครับของผู้ชนะเลิศส่วนรองชนะเลิศวันนี้ก็ห้าแสนบาทครับนี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่แบบสุดๆในยุคนี้ของมวยรอบ จี เอส ครับ
วันนี้ ผู้ชิงชนะเลิศได้สมศักดิ์ศรี เล็กหรือว่าใหญ่เกรียงไกรนี่ใหญ่นะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องคุมน้ำหนัก ถ้ายุบถ้ายนถ้า ท้อแท้หรือว่าท้อแท้เมื่อไหร่แล้วก็เมื่อนั้นเหมือนกันเขาเก่งในฝีมือทั้งจัดทั้งจ้านเลยทีเดียว
ครับเบิ้ลโดยแข้งขวาแข้งซ้ายครับสำหรับเก่งมีแข้งซ้ายอาชีพเบิ้ลได้สวยงาม วงในมีศอกเข้าช่วย โอ้โหเกรียงไกรมาแต่ละแข้งนี่โอ้โหสองแข้งนี่สะอื้นเลยหมดยกที่สองพอดี
หลังคาเลยนะครับ เป็นกองเชียร์ของฝ่ายแดงเก่งสิงห์นครกุยนี่ครับกองเชียร์ฝ่ายน้ำเงินครับ เกรียงไกร ส.วรพินก็ไม่แพ้กัน วันนี้ขอขอบพระคุณ จี เอส แบตเตอรี่ซึ่งเป็นแบตเตอรี่รายแรกและรายเดียวในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์มาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันสอง ครับคุณเสรี และท่านรัฐมนตรีช่วยสำเภาประจวบเหมาะพันตำรวจเอกทวีเกียรติสุวรรณทัพ โอ้เชียร์กันอย่างสนั่นหวั่นไหวทีเดียวขอขอบพระคุณรถกระบะสายเลือดไทยมิตซูบิชิ แอล สองร้อย สตราด้ารุ่นพาโลกรุ่นส่งออกกว่า สี่หมื่น คันสู่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศทั่วโลกมิตซูบิชิ แอล สองร้อย สตราด้านะครับขอบพระคุณ จี เอส แบตเตอรี่ที่กรุณาให้การสนับสนุนมวยรอบพลังยักษ์ จี เอส สถานโลกยกที่สามครับ
แม่วันนี้ถ้าบอกว่าแก้วหูตื้นแล้วก็มาชกมวยวันนี้รู้สึกว่าแม่จะคลึกครื้นนะครับเพราะว่าถ้าจะดูสิงโตของฝ่ายเก่งแล้วได้โอ้โหมีลูกกรอกด้วยไปถึงนู่นเลยเพดานเลยเพดานของสนามมวยเลยสังกะสีเลย ทางฝ่ายน้ำเงินนะครับเกรียงไกรนี่ทางสิงโตต้องมองฝ่ายแดงเลยเก่งเพราะวันนี้มาเหลือเกินทางสิงโตของฝ่ายเก่งนี่ตัวเล็กกว่านะครับเก่งแต่ว่าลีลาการชกนี่ไม่ต้องห่วง มาดูว่าเกรียงไกรอาศัยความใหญ่บดได้หรือเปล่า
ครับต้องใช้กำลังครับเก่งนั้นไม่กลัวความใหญ่โอ้โหศอกซ้ายลูกนี้ครับโดนศอกแล้วมีหมัดตามเกรียงไกรก็โต้ด้วยศอกตามด้วยแข้งมาทันกันครับคู่นี้เอาแล้วครับเริ่มสนุกเกรียงไกรเริ่มเร่งแล้วเพราะว่าสองยกแรกนั้นอาจจะคุมไว้ตัวเองลดน้ำหนักมากช่วงนี้เร่งเข้าหาบ้างเก่งก็ต้องเร่งครับ เพราะว่าลีลอไม่ได้มีเลือดออกมาแล้วยังไม่รู้ใครเขาเก่งครับคิ้วซ้ายแตกโอ้โหยาวเลือดไหล ออกมาเป็นทางเลยครับช่วงนี้ ทางด้านเก่งแลกศอกไปแลกศอกมาโดนศอกของเกรียงไกร เกรียงไกรเริ่มเน้นโอ้โหเน้นด้วยศอกขวาเน้นด้วยศอกขวาเก่งนั้นถึงซ้ายหยุดนะครับ กรรมการธีระสั่งหยุด ว่ายังไงเลือดหยดเป็นทางออกมา นายแพทย์ของเราขึ้นไปดู ชกได้ครับมองแป๊บเดียวเอง
แม่พูดว่าหมอลุมพินีและไม่ต้องห่วงนะครับเรียกว่าใจเพชรทั้งสองท่านเลยกี่ท่านกี่ท่านใจเพชรหมด เก่งพยายามเร่งก่อนเพราะว่าจะต้องทำให้ทางเกรียงไกรนี่ย่นยุบก่อนถ้าบอกไม่ยุบแล้วในตัวเองลำบากเพราะว่าตัวเล็กกว่า เกรียงไกรตัวนี้เริ่มจะคุมสถานการณ์ได้แล้วคอยบังคอยบูดโดนศอกของเก่งไปทีนึง แม่ตัวเองตีเข้าหลายทีนะครับแต่ว่าไม่เหนียวไม่ทนไม่ เรียกว่าแหมไม่ใช้ว่านดีๆ เพราะว่าแตกทางด้านใต้คิ้วด้วยนะครับ ลูกแตกนี่อันตรายด้วยแต่ว่าเลือดยังไม่ยังไม่ไหลเยอะ เกรียงไกรตัวนี้คอยผ่อนหนักเบาไปทุก เก่งแม่ตัวเล็กนี่เดินเข้าหาแล้ว โอ้โหโดนเด้งไปอีก เกรียงไกรตัวนี้ใช้ยันแล้วนะครับยันละโต้ยันละโต้ ดูตัวเองว่าตัวเล็กแล้วต้องจะต้องทำให้เกรียงไกรนี่อ่อนแรงให้ได้ทุ่มเอาเกรียงไกรล้มไปแล้ว เก่งอาศัยใจถึงบวกเข้าไปอีกเลือดยังไหลปรีๆมานะครับไม่เยอะเท่าไหร่ แม่ออกอย่างนี้ไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าหลวมไปหมด โดนเกรียงไกรถีบยันไปอีก เก่งวันนี้ชกโมโหเลยทีเดียว ไม่เกรงใจแล้วรุ่นยงรุ่นใหญ่กว่าโอ้โหโดนโดนขาซ้ายเข้าไปนับเลยนะครับโดนเลย โอ้โหสอดสั้นของเก่ง ทีเดียวเลยนะครับ ไม่ไหวแล้วอ้าวทิปไปเลยนะครับยกสามโอ้โห ต่อเข้าปลายคางเลยนะครับ โอ้โหไม่เหลือเลยนะครับศอกนี้ กำลังทำคะแนนมาเพลินเพลินเพลินไปเลยทีเดียว มาดูอีกมุมนะครับอีกมุมทาง ลูกนี้แหละครับศอกโอ้โหปักษาแหวกรังทีเดียวนะครับฝาลูกบวบเข้าไปโอ้โหล่นเลย มาดูอีกมุมนะครับ ชัดๆทีเดียว ลูกนี้นะครับใกล้ๆชัดๆเลยทีเดียว ลูกไหนนะครับ
เพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยชนะเลิศมวยรอบพลังยักษ์ จี เอส ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนายสัมพันธ์
นี่นะครับโอ้โห
คาดเข็มขัดแชมป์
ซ้ำลูกนี้
เก่งสิงห์นครกุย เข็มขัดแชมป์นะครับให้กับเก่งสิงห์นครกุย พร้อมทั้ง เงินสดหนึ่งล้านบาท และเสื้อสามารถครับ ขอเชิญเกรียงไกรครับ ขอเชิญตัวแทนครับ ขอเชิญตัวแทนเกรียงไกรนะครับ รับเงินสดห้าแสนบาทครับ สำหรับเกรียงไกร สวรพินจะได้รับเงินสดห้าแสนบาทพร้อมทั้งเสื้อสามารถครับ
เก่งได้หนึ่งล้านนะครับเก่งหนึ่งล้านเกรียงไกรห้าแสนแม่ศอกเดียวนะครับเรียกว่าศอกเงินล้านเลยของเก่ง
ท่านรัฐมนตรี สหกรณ์
แม่ศอกเดียวไม่เหลือนะครับ
ขอบคุณ
แม่คือทรงฤทธิ์แทนทรัพย์นะครับรูปนั้นซึ่งเป็นคุณพ่อของทาง เรียกว่าลูกชายนะครับซึ่งถือรูปของทรงฤทธิ์แทนทรัพย์ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็รักเก่งเหลือเกินรักมากจริงๆประคบประหงมมาจนกระทั่งมาถึงวันนี้แล้วก็ชิงชนะเลิศแล้วก็คว้าแชมป์มวยรอบของ จี เอส ไปครองด้วยศอกหนึ่งล้านบาทนะครับศอกอันนี้
ครับทางด้าน ฝ่ายผู้แพ้นะครับเกรียงไกรนั้นรับไม่ได้ครับเรามาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราดูช้าๆจะจะ ศอกซ้ายนะครับ เก่งนั้นใช้ศอกซ้ายครับศอกซ้ายดูให้ดีบิดออกมาแล้วฟันเข้าปลายคางพอดีครับลูกนี้กระตุกสั้นๆนะครับไม่รีบร้อยนี่คือศิลปะมวยไทยดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่ง มวยเข่านั้นแพ้มวยศอกดูครับ ล้มทั้งยืนนะ เรียกว่านกปีกหักลงไปเลย
ตีเข้าแตกก่อนด้วยนะทางเกรียงไกรเนี่ยตีเข้า
ครับ ฮะ
ตาซ้ายนะครับ
ครับ
เรียกว่าใต้คิ้วของเก่งเนี่ยแตกเลือดไหล
ครับ
ยาวมาแล้วแต่ว่าหมอให้ชกต่อได้
ฮะแต่ว่าเวลาเกรียงไกรโดนเข้าไป
มวยจะสนุกก็คือมวยที่ชกกันแล้วคู่คี่สูสีและมีการพลิกผันอยู่ตลอดเวลานี่ครับศอกซ้าย ของเก่งสิงห์นครกุย เตะซ้ายทีลูกนี้บังได้ มาเก่งจ้องครับมาต่อยซ้ายนี่ยังไม่เข้า ดูจังหวะครับมาโดนก่อนนะเก่งโดนก่อนนะครับนี่เป็นจังหวะที่เก่งแตกนะ แล้วก็ลูกนี้ครับ เป็นลูกที่เก่ง คลาคอมาจับครับพยายามจะจับ จะตี นี่แหละครับหักศอกสั้นลูกนี้แหละครับเกรียงไกรสวรพินนะครับล้มทั้งยืนครับ กรรมการนับมา